ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องลูกทุ่งสาวฝน ธนสุนทรนะครับ ที่ล่าสุดหวานใจคุณเอ อุไรมนัสนะฮะคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางรายการเลยละฮะคู่นี้คุณผู้ชมคบหาดูใจกันมานาน 20 ปี จนสามารถลบคำสบประมาทได้นะครับ นักร้องสาวก็เปิดใจอย่างนี้ บอกโอ้ยตกใจเขิน ไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะเขาเป็นคนขี้อาย ส่วนเรื่องจัดงานเนี่ยจัดพิธีเนี่ยคงจะยากหน่อยอะด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกบอกประทับใจเขาตรงที่เขาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันตั้งแต่แรก เป็นการพิสูจน์ตัวเขาเองเลยล่ะ ทุกวันนี้เขาคือคนที่ดีที่สุดไม่เคยทำให้เราระแวง และเป็นคนที่เราไว้ใจมากที่สุดด้วยครับ
ตกใจนิดนึงว่าทำไรอ่ะ <laughs> กลางรายการเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขินอะนะก็เขินเพราะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำเพราะเขาเป็นคนขี้อาย เราก็ดูแลกันมานานแล้วเนาะแล้วก็เขาก็อยากจะทำอะไรให้กับคู่ของพวกเราบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเขาคงอยากจะแบบอยากจะมีความพิเศษ พอเปิดตัวแล้วก็จะมีทั้งคนเห็นด้วยคนไม่เห็นด้วย ในสิ่งที่เราเจอมาปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนพิสูจน์เขาด้วยว่าเขาจะ รับได้ไหมเขาจะปกป้องเราได้ไหมก็จะบอกเขาอะนะคะ คือบางทีเขาก็ มีแบบร้องไห้นะเหนื่อยแต่ไม่ท้อนะแบบเหนื่อยแบบว่าทำไมจะต้อง แบบจะต้องเจออย่างนี้ก็มีบ้างค่ะ แต่เราก็จะให้กำลังใจเขาโดยที่เราบอกว่าไม่เป็นไรนะคนอื่นไม่เข้าใจไม่เป็นไรขอให้พี่ฝนเข้าใจคนเดียวก็พอก็แฮปปี้ที่สุดนะแต่ว่ามันก็เป็นดาบสองคมอีกแหละพอเราประกาศออกไปแบบนี้แล้วเนี่ยคนก็จะเฝ้ามองอีกแหละว่าเฮ้ยแล้วจะยังไงแล้วจะเดินหน้ายังไงต่อไปแล้วก็ บางคนก็มีนะว่าเดี๋ยวจะรอดูตอนที่มันเลิกกันก็มีคือเขาทำให้เราทุกอย่างจนเราแทบจะทำอะไรไม่เป็นน่ะ <laughs> คือเราจะไปหา คนแบบนี้จากที่ไหนได้อีก18 ปีที่ผ่านมามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไว้ใจเขาอะค่ะเราไม่เคยระแวงไม่เคยอะไรซึ่งเขาเป็นคนที่ ทำให้เรา สบายใจเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
โอเคฝน แสดงความยินดีอีกรอบนึงนะคะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ